ไป คุณแลจะย่างไปเลยโลด
มึงอย่ากูจะบานแห ได้เด้อแหยังเด้อ
แฮบ่สางบัดนี้
มันแหกูคล้องมากูกลัวอย่างเงี้ย ใช่สองก็ได้ซ้ำนี่ โอ้ยฮอดฮอดฮอดแต่นี่ โอ้ยมาแตะไกลไปกว้างอะไรนี่
สามเนี่ยเด็ โอ้ยยิงหอมนั่นก็หอม สามเนี่ยเด็ ตามเขา สามกับตัวนี้ คนใหญ่ก็พาหอก็หอไปน้ำ สี่เลยแหละนั่นเลย เนาะสาม สี่ก็ตัวนี้ ไม่บอกกินเอากินเอากินแล้วไปอีกตัวแล้ว เห็นแต่อีบีถือหมอน ไป นั่งเก่งยานเขาไปผูกแขน
เอาที่จะเป็นเจ้าของ
โอ้ยยังแล้วแม่
อย่าฟ้าอย่าฟ้าลามที่ก่อนยืนเรียงกันยืนเรียงกัน
เอ้ยบักเบิ้ลเอาอีกแล้ว
ขึ้นบนสองขึ้นบนสองยืนยืนบนสองเนอะบนสองตีนเออเออสมเย็นสมเย็น
เบิ้งเดียว
ดีไม่แห้ง จงเงินให้ร้านเด้อบ่
ไป
ขึ้นรถมาดิ ขึ้นรถมาดิ ขึ้นรถ ระวังมือเด้อระวังมือเด้อ ระวังมือเด้อ สิได้ บ่หาขามาเซ็ตตีนแม่มือและผู้เฒ่าห่างน้ำเปียกนะ บ่ถือผ้ามาเซ็ต คนใหญ่ข้าวข้าวเอ้ยอีนางปลาขาวผู้ไทยเฮ้ย
มา
มาค่ะมาค่ะมา
บอก เอ็ดเป็นจอ ทายเอาละบ่หืมกำลังทายแทนที่ทายแต่ตอนแฮพุ่นละว่า
ฝันเบิ่งถามเบิ่ง ถามเบิ่งถามเบิ่งถามว่าพอฟังฝันจะบ่ จะฝันจะได้แน่ว่าฝันจะได้แน่ เออ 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 ดีหลายดีหลาย ไปก็เจอความฝันพอ ว่า มันจะลงแหละ ว่าเออ ให้คอยแก้ คอยก็ได้ยินอยู่แต่ว่าคนนอกคอยก็เลยเนาะมันได้ยินเจ้าฝันเด้อ อ้าวเด้อ พอพ่อฝันขึ้นนี่ฝันจังซี่ พอพ่อมาฝันขึ้นนี่ฝันเด็กฝันฝันมาเลย ฝันมาเรื่องก็ข้ามใจเกิดกินน้ำฝันมานั่งในน้ำกิน
โอ้ยจืดเลยบ่นั่นแล้ว
ข้ามมาหนึ่ง แต่ว่าพอพ่อฝันฝันมาได้แทงขอไปก่อนตอนครับเพื่อนหลัง
ไปจืดอยู่บ่ จ้าจ้าแน่จืดโอ้ยมันนี่ยังไม่จืดบ่เห็นบ่ เออ เจ้าเพื่อนชื่อเขาอยู่เพื่อนมันได้ฟันจักมาจากวัน ได้ เชิญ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  เวลาได้เชิญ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 
ตื่นแล้วฝันคักฝันดีแล้ว เฮ้ย ฝันบ่จือคักคักเลย
โอ้ โอ้ยว่าสิมาคืนแล้วว่าซั่นว่าเฒ่ามาเมีย
Wow.
ว่าเฒ่ามาได้สิ อ่า เออแม่ยายยาย
ใช่ลูกลูกเพิ่นมาอยู่ผีแทนที่สิไปอยู่เพียงแม่ เมื่อยบ่เอากี้เมื่อยบ่
เมื่อยอยู่ไสแบกอีกสิบรอบ
เอาไว้ให้เราแหลกกระเบื้องหา เก่งก็ไปนั่งนำแม่ติ ไปแม่นาว ไปไป อะไรอะเอาอีกแล้ว